โอ้หลบาบ่เด้อเป็นลูกคนจนเนี่ยนันบ้าเากัได้อดทนละ้าเป็นลูกคนจนเนอะมอไอ้ใช้มแโอ้หอยแล้วเ่า้ยางันอ๋การหอนเนาะหอนไรเนาะเป็นแพนก็มากกับหลายปีเลยบุ๊บีเหลือดีคือจักยางบไม่พียเพเ่อนสิ บมมีพายมีเงินกันหย่อนมึงละ่ะกลางคืนนี่มีแต่ไปเข้าหาอ้วนผู้สาวไปโลแล้วโทรศัพท์นีกับเพวกกูอินเซอร์หัสจ้ะสงสัยมึงมีผู้สาวเหมือนกัจัะจะมีกันเลยไม่มีเผยกันแล้วนะมีมีกูกิจธาเบังอำมาโทรศัพท์นะเพื่อจับโล

ิโจ้าหรือแบบเป็นธือนี่กระปากกระพูมันไม่งั้นขน้างแน่โอ้อแตจังบานนี่คุณจิบผมมีเ,กมมเยกูบบเนี่ก็จำไปจยกอยู่นะอหเฮายปเพื่อนของสูงนี่มันโท่หาพันนามันนัดมบที่มากินปลาโนอมีข<อ>้แม่ปลานอน่ะจิ้ก็เด้อมันบ่าปลานอมันเอ๋มันเขาเฮ็ดรีซออยู่ดีลยจมอีกนนะเอามาปนัมันนี่ใจสั่งนี่อนก็เปกมากเลยนะโ้โห โมหมืนกเนอโอยโทรไปไอหอนีไม่ต้รับยู่น้องก่อนอะน่กูบพโทรมาเอมาอามาโทรมาเามาไหมเฮ้กก่อนามาไหมโบเอามารงก่อนลบน้องก่อนฮัลโหลอยู่กเด้อเฮ้ยบุมาอะไรแม่นำคำจะไม่อินเหอบยังยิบหาเนอะจิมาบุมาเยตูมาหลยูสวนมึงนี่หรอจ้าฮัลโหลฮัลโหล ไมเมื่อไสสัยะบาดเมื่อ่าแฟนเอ่ย่ะสองคนพาร์ติโน่มอรีสอร์ทน่เน่น่เเน่าพนเขาจะพันเขานจ้ามันอยู่ใเนั่นไม่ไมโอ้ ไอ้คนมัดเม่เอเพิ่มมาเพิ่มมาบ้าไปไปไปนปไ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 ปบ้ไปไปไไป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 ไไปไปไปาปไป่ปไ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 ไป ฮ่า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 ม่าฮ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 ่่าฮ่าฮ่่าาฮาฮ่าฮ่าาฮ่าฮ่า่า่าฮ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 าฮาฮ่่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่าฮ่าฮ่าาฮ่นฮ่าฮ่า่า่า นี no no. so ่ว่าผ yeah, no. so ู hmm. al, hey! a, ้สาวดไซอือม้นก็ oh. really? well, ่าหายกายุณยอดขอสส่ก็มาต้องการเงินเาไม่เหนื่อยเงินนับสร้างเหนื่อยสร้างตัวเฮ้ยเก็บกูบเอาเดีวห่อสุซาีอย่างคือหายคอยถายเลขกันเลย